ในคลิปนี้ผมจะลงดันผลพระด้วยตัวคนเดียว แต่ผมจะไม่ใช่ผลพระจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ผมรู้ว่าคุณเคยประสบปัญหานี้ ฉะนั้นผมขอแนะนำ Satun R Shop ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits บริการฟาร์ม mastery เบรีทำผลตื่น ทำเผ่า วี สาม ทำ fighting style บริการหาไอเทม และทำเผ่า วี สี่ รวมถึงการล่าค่าหัวก็เขาก็ยังรับทำหาของอัพไอเทม หรือบริการอัพไอเทมไปเลยก็ยังมี Satun R Shop ยังมีบริการให้ map King Legacy โลกูนและ Anime Adventure อีก ใครสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ บอกเขาว่ามาจากช่อง AutoXD รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะเอามาลองดูนะผมว่าถ้าผมลงดันพระเนี่ย โดยที่ผมไม่ใช้ผลพระเนี่ย มันจะไหวไหม จริงๆมันก็มีคนขอมาด้วยนั่นแหละว่า อยากให้ผมเอาผลอะไรไปก็ได้ ที่ไม่ใช่ผลพระนะฮะ เอาไปลงดันพระ ซึ่งผมก็ไม่เคยลองกันว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาลองกันเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งผมก็จะลองด้วยผลสายฟ้าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเออคือจะใช้ให้คุ้มก่อนนะครับผม ก็เออประมาณนั้นเลยนะ มาก่อนที่เราจะไปลงดันเนี่ย เราต้องทำการสุ่มผลก่อนนะครับผม มาเลย มาก็ซื้อ เฮ้ย ได้ผลมังกร โอเค เก็บไว้ก่อนนะ นี่ผลมังกร โอเค เก็บไว้ คือยังไม่ใช้นั่นเองนะผม ไปเก็บ โดยผมจะ เอ่อ อ่ะ เอาเงินซื้อแม่งเลยเนี่ยแหละ มาตอนนี้ผมก็ถึงตัวซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า นี่ไง บุดด้าเจอแล้วนะครับ อ่า ซื้อมาเลย ไป เราจะกดเข้าดันกันเลยนะครับผม มา ไม่ให้เสียเวลานะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าผมจะรอดหรือเปล่านะฮะ และก็ไหนๆแล้วผมจะขอพูดเลยแล้วกันนะผมสำหรับบางคนเนี่ยที่ขอมานะผมว่าอยากให้ผมใช้ผลฟินิกซ์เอา เอ่อแบบลงดันผลฟินิกซ์คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าผมไม่เคยฟาร์มผลฟินิกซ์เลยนะฮะ ซึ่งจำได้ว่าผลฟินิกซ์เนี่ยเป็นผลที่มันอยู่ในดัน advance นะครับผม ซึ่งผมก็จำเงื่อนไขมันไม่ได้ว่ะว่ามันต้องเปิดดันยังไงอะรู้อย่างเดียวว่าผมไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์ม และผมก็ไม่ได้สนใจผลฟินิกซ์ด้วยนะฮะ แล้วตอนนั้นก็เลยแบบ เออแบบคือเพื่อนทำกันผมก็เลยไม่ได้ไปทำด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้สนใจอ่ะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นเลยนะครับผม ไปตอนนี้เราก็จะยิงยาวเข้า อ่าดัน เอ้ยไม่ใช่ดัน ให้ถึงด่านบอสนะครับผม ซึ่งด่านบอสเนี่ยผมว่าโหดจริงนะฮะอันนี้มาจะบอกว่าตอนนี้เผ่าผมมาแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมสิ่งที่ผมจะพูดนะก็คือผมก็ยังไม่เปิดนะ ก็จะไปเปิดตอน อ่าตอนถึงเกาะบอสนะครับผม เออนั่นแหละ มาถึงเกาะสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่านะแต่ถ้าทันได้ก็ก็ก็ดีนะผมซึ่งมาถึงเกาะสุดท้ายเนี่ย แน่นอนนะครับผมก็คือผมจะทำการเปิดเผ่าเลยนะแต่เออผมว่าดันนี้เนี่ยมันน่ารำคาญนะผมเพราะว่ามอนเนี่ยมัน มันใช้ skill แบบผลักผมไปไกลๆได้นะผมเออมันมันผลักไปเลยนะ แล้วก็ครั้งนี้มันก็มาแบบโอ้โหมาเยอะด้วยเปิดเผ่าตอนนี้แหละ ตูม โอเคทุกคนตอนนี้บารมีเผ่าผมหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมขอเล่นแบบ safe ๆก่อนนะฮะจะได้แบบมีโอกาสรอดที่สูงขึ้นนะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่ามอนมันจะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวบอสกับผมนะฮะซึ่งตอนนี้เราต้องดูกันนะครับผมว่า ผมไม่ผมก็บอสนี่แหละฮะต้องตายนะครับผม มาแล้วก็มาดูกันนะครับผม โอเคทุกคน คือทันพอดีนะครับผม ตอนแรกคือแบบ ไอ้เหี้ยแบบ โอ้โห ดูดิเหลืออยู่สองวินะฮะ ก็ถือว่าทัน นะ <laughs> คือผมพยายามเล่น safe safe เพื่อไม่ให้ตัวเองตายนะผม ก็คือพยายามเล่นยังไงก็ได้ให้มันรอดนะผม และผมรอดมาได้ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะผม คือแบบคิดว่าแบบ เฮ้ย ยังไงแบบเวลาหมดแน่เลย นั่นแหละครับผม เอาเป็นว่ามันเหลืออยู่สองวินะฮะ ก็ถือว่ารอดแล้วกัน กับเวลาอันเหลือกระติ๊ดนึง ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายฮะ